ชื่อออยค่ะ น้ำหนัก เก้าสิบสี่ ค่ะ จำความได้ก็เป็นคนที่แบบว่าอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้ว คืออ้วนแล้วโดนล้อ ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ แต่งตัวยังไงก็ไม่สวย
ตาค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ก็อยากสุขภาพแข็งแรง พี่เป็นโรคหลายโรค เบาหวาน ความดัน
เกตค่ะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ บางทีเรียกมอเตอร์ไซค์อ่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่รับพี่นะ แบบเกี่ยงกันแบบเธอไปสิอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่ได้อยากอยู่ในสภาพแบบนี้
ทั้งอดอาหารทั้งกินยาลดน้ำหนัก คือยิ่งอดอาหารเนี่ยคือยิ่งไปใหญ่เลย หิวขึ้นทวีคูณอ่ะพี่ แล้วเราก็กิน กินแล้วมันก็บวกเพิ่ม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 
ออกกำลังกายก็แล้ว ทานคลีน ทานคีโต แต่พอทานไปสักสามเดือน สี่เดือน บางทีถือไข่ต้มอยู่ในมือ มันกลืนไม่ลงแล้วอ่ะ
อาหารเสริมที่เขาว่าดีๆนะ พี่สรรหามากิน ลดเองก็ลดนะ พอวันสุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิม
อ้วนเป็นร้อยๆอย่างเงี้ย มันก็ท้อเราก็หมดเงินไปกับตรงเนี้ยเยอะกว่าค่าผ่าตัดอีก ก็เลยมาตัดสินใจเอาวิธีนี้แหละ เหมาะกับเราแล้วล่ะ
วิธีที่ผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วค่ะ ที่ศึกษามาก็ศึกษามาเยอะพอสมควร
การผ่าตัดอะพี่ว่ามันเป็นวิธีที่อีกทางเลือกหนึ่งนะ น่าจะทำให้ลดความอ้วนอะมันยั่งยืนดีอะ พี่กลัวเรื่องการวางยาอ่ะร่างกายของคนอ่ะฟื้นเร็วฟื้นช้าฟื้นอะไรเงี้ยอ่ะแค่กลัวแค่นั้นแหละ
คือมีหมอวิสัญญีอยู่บนหัวเราอะตลอด ตื่นมาก็เสร็จแล้ว
กลัวเจ็บเนาะพี่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว มั่นใจโรงพยาบาล มั่นใจหมอ มั่นใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาคือให้คำแนะนำดีทุกคนเลยค่ะ
มันเป็นการผ่าตัดสองกล้อง ไม่ค่อยน่ากลัวแบบที่คิดผ่าตัดเอากระเพาะบางส่วนนะคะ จริงๆก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกไปทำให้ทานอาหารได้น้อยลงค่ะ แล้วก็ช่วยตัดกระเพาะอาหารในส่วนที่คอยสร้างฮอร์โมนแห่งความหิวออกมาค่ะ คนไข้เข้ามาตอนแรกก็จะติดต่อที่แผนกศัลยกรรมก่อน ทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะให้แบบสอบถาม แล้วก็จะคัดกรองโรคเบื้องต้น เช่นโรคทางจิตเวช หรือว่าความผิดปกติเกี่ยวกับการกินอาหาร หรือว่าความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาเจอกับหมอ ก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำก่อนนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเจาะเลือดนะคะ ประเมินดูว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าโรคอะไรอื่นๆเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นค่ะ เพื่อดูว่ากระเพาะอาหารเนี่ยไม่ได้มีความผิดปกติอื่นๆ เช่นไม่มีมะเร็งหรือว่าไม่มีการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าผ่านหมดนะคะ ก็สามารถลงคิวผ่าตัดได้ เรามีทีมที่ดูแล เป็นสหสาขาวิชาชีพอยู่หลายแผนก ทั้งอายุรแพทย์นะคะ ศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ค่ะ นอกจากนี้เราก็มีทีมของนักโภชนาการนะคะ มาช่วยดูแลเรื่องของการปรับการกินอาหารนะคะ ทั้งก่อนและหลังผ่าตัด ขอให้คนไข้มั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าเกิดมาที่โรงพยาบาลของเรานะคะ ทางโรงพยาบาลของเราค่ะ มีทีมที่คอยดูแลคนไข้ทั้งก่อนผ่าตัด ระหว่างผ่าตัด และหลังผ่าตัดค่ะ อย่างมีมาตรฐานสากลค่ะ
ทีแรกคิดไว้ว่าเออมันเป็นการผ่าตัดอะไรอย่างงี้มันน่าจะเจ็บมากกว่านี้ อย่างวันนี้ที่เห็นก็คือพี่เดินปกติแล้ว มันเหลือเชื่อจริงๆ <laughs> ที่รู้เลยคือเรากินได้น้อยลงแล้วเรารู้สึกอิ่มมันไม่หิวเหมือนเมื่อก่อนตอนที่เรากระเพาะใหญ่ๆอะค่ะ จริงๆอะตั้งเป้าไว้ว่าต่ำกว่าร้อยแต่หมอบอกว่าน่าจะได้อยู่แล้วพี่ก็เลยเอาลงมาอีกหน่อยสักเจ็ดสิบตัดสินใจถูกแล้วก็เชื่อในฝีมือคุณหมอด้วย